ใสสิปิ้งอันฮอทดอกเนาะจ้ะเนาะ ปิ้งฮอทดอกให้น้องเอิญ บ่ได้ดังไฟถ่านเนาะค่ะ ปิ้งแบบนี้เอาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าดังไฟ ดังไปแล้วมื้อเช้านี่ ขี้คร้านดังไฟถ่านหลายเทื่อเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดแบบนี้เอาเนาะค่ะเนาะ อย่างนี้ก็คือเฮากินอันปิ้งเนื้อย่างเฮาล่ะเนาะค่ะเนาะ ปิ้ง ปิ้ง ปิ้งไป เรียนเคิ่งมื้อค่ะ น้องเอิญเรียนเคิ่งมื้อ กลับเที่ยงยายก็เลยปิ้งอันนี้ให้กิน ไส้กรอกฮอทดอกนี่ให้กินเนาะค่ะเนาะ เตาฮ้อนๆ ก่อนค่ะ คันเตาบ่ฮ้อนก็ติดกระทะ ติดอันนี้ ก็ต้องให้ฮ้อนๆ ก่อนนะเนาะ แล้วนางกิน นางก็สิกินกับน้ำจิ้มอันนั้นลูกชิ้นนั่นล่ะค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มลูกชิ้น แม่เพิ่นเอามาให้พอดี ปิ้ง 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 ปิ้งให้สุกๆ จักหน่อยค่ะ คันบ่สุกสิบ่แซ่บเนาะเนาะ ให้เหลืองๆ จักหน่อย นี่ เหลือง ใกล้จะเหลืองแล้วเนาะค่ะเนาะ ใกล้จะเหลืองแล้ว นี่ยายใสก็บ่ได้ไปเฮ็ดงาน บ่ได้ไปซักผ้าดอกค่ะ มื้อนี้ก็ได้หยุดสองมื้อค่ะ หยุดสองมื้อ เฮ็ดเวียก เฮ็ดนำสวนข้างบ้านนี่ล่ะค่ะ มันบ่หยุดเลย มันก็บ่มีเวลาเฮ็ด มันก็รกเนาะค่ะเนาะ เลยหยุด ขอหยุดจักสองมื้อ เพราะว่าที่ร้านก็คนก็หลายอยู่ค่ะ คันคนบ่มียายใสก็บ่ได้หยุดดอก สลับสับเปลี่ยนกันเนาะค่ะเนาะ คนอยู่ร้านซักผ้าก็หลายคนอยู่ ก็เลยว่า ให้เพิ่นเฮ็ดไปซะ หลายคนเนี่ย เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยสิไปบัดนี้เนาะค่ะเนาะ นี่เริ่มเหลืองแล้วเนาะค่ะเนาะ เริ่มเหลืองแล้ว เริ่มเหลืองแล้ว เตาอันนี้ยายใสก็ซื้อมา 5 ปีแล้วค่ะ ราคาเท่าใดน้อบาดนี้ จำบ่ได้เนาะค่ะเนาะ บ่ถึง 2,000 ดอก ยายใสว่าประมาณพันปลายๆ นี่ล่ะค่ะ 1,700 1,800 นี่ล่ะค่ะ จำบ่ค่อยได้ เพราะแต่ว่าบ่ถึง 2,000 ซื้อมา 5 ปีแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดตรงกลางนี่ก็สิเอาหม้อเพิ่นมาตั้งเป็นอันกินจิ้มจุ่มฮ้อนได้เนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ก็ปิ้ง ตรงกลางก็นั่น ทันสมัยค่ะ ซุมื้อนี้นะ เมื่อกี้นั่นดังฟืนดังถ่านปิ้ง แต่สมัยเป็นเด็กน้อย โอ้ ลำบาก โอ้ นี่เหลืองแล้ว เหลืองแล้ว หาจานมาใส่กันเนาะจ้ะเนาะ จานมาใส่ก่อน จานมาใส่ก่อนนะคะเนาะ จานเอาทิชชู่ฮองก่อนจ้ะ นี่ละ เอาส่ำนี่ละ ไหม้หลายก็สิไหม้โพด แต่ว่าก็พอเหลือง ก็พออันนั่นอยู่ค่ะ มันดำหลายก็สิดำ หอมหุยๆ หอมหุยๆ นี่เสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้ว น้ำจิ้ม เอาน้ำจิ้มมาให้นาง เดี๋ยว แมวก็สิจ้องอยู่นะคะเนาะ แมวก็จ้องอยู่ ต้องถือไปนำเนาะค่ะเนาะ เพราะแมวก็จ้อง เฮ็ดหยังก็ต้องถือไปนำทุกอย่างค่ะ โอ้ ถือไปนำ เฮ็ดไปนำ ยายใสสิอันนั้นนะคะเนาะ เดี๋ยว <laughs> หาหม่องอันนั้นบ่ได้ อ่ะ ถือมือเดียว เฮ็ดมือเดียวนี่ล่ะ มันไม่ได้เลยนะคะเนาะ บ่ได้คือเก่าค่ะ เฮ็ดสองมือ เฮ็ดมือเดียวก็บ่ได้อีกคือเก่า มันละลำบากนะคะ เดี๋ยวตักน้ำจิ้มก่อน ตักน้ำจิ้มไปให้น้องเอิญเพิ่นกินกันนั่นน่ะเนาะ แต่ว่าน้ำจิ้มเขาก็บ่จิ้มหลายดอก เด็กน้อย เด็กน้อยเขาสิบ่จิ้มหลายคือผู้ใหญ่เด้ มันก็บ่ได้เผ็ดดอกค่ะ แต่ว่าเด็กน้อยเขาบ่มักจิ้ม เขาบ่มักจิ้มหลายคือเฮา นี่เนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ล่ะ เพิ่นสิจิ้มส่ำนี่ล่ะ เดี๋ยวหาส้อม หาอันส้อมให้เพิ่นกัน หาส้อม ส้อมน้อยให้จิ้มให้เพิ่นกัน ซิมจัก อ๋อ มันบ่เป็นได มันใส่บ่มักปานใดเนาะคะ ขออนุญาตเอาไปเพิ่นกินก่อนนะจ๊ะเนาะ กะพออันนั้นอยู่ นี่ค่ะ จิ้มเฮ็ดง่ายๆ ค่ะ <laughs> กินง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ ยายใสบ่มักยาก <laughs> ขอบคุณค่ะ คนเข้ามาเบิ่ง ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ